สาวหน้ารถแห่ บ่แคไผเว้ากะซา นุ่งสั้นจุยจวาง มายองบาง สร้างสีสันใน งาน สาวแอวเดาเดาให้พวกผู้บ่าวเห็นแล้วเพิ่นอ่าน เป็นเป้าสายตาผู้บ่าวหน้าฮ้าน ซุมบ้านรถแห่ แผ่แว่ออกหน้าเขา พี่น้อง ม่วนเด้อเพลงนี่จวดเด้อพี่น้องเนาะค่ะ กำลังออกสู่สายตา FC หมอลำเพชรลำเพลินทุกๆท่านแล้วก็สายตา ชาวโลกสายตา ชาว YouTube นะคะพี่น้อง ค่ะ ขึ้นหัวข้อคลิป มื้อนี้ สาวหน้ารถแห่ค่ะ สวัสดี FC ยายตุ้มทุกทุกคนเลยนะคะ สำหรับคลิปวันนี้นะคะ ขึ้นหัวข้อคลิปว่า สาวหน้า รถแห่นะคะพี่น้อง เมื่อวานนี้นะคะวันที่ เมื่อก่อนไหมเนาะเมื่อก่อน วันที่ 4แม่นบ่คะ วันที่ 4 มีนาเนาะ9โมง9นาทีเนาะออกทีเซอร์ สาวหน้ารถแห่ค่ะพี่น้อง แล้วก็ซิงเกิลเต็มเพลงก็น่าจะเป็น 8 มีนา เนาะ ตอนนี้พักวงนะคะประมาณ 10 วันก็วันที่ 8 เริ่มออกแสดงนะคะ เริ่มออกแสดงก็ เป็นซิงเกิลแรกของน้องฟิล์มสิริรัตน์กับน้องสตางค์ธิติการบอกค่ะชื่อน้องเนาะ น้องฟิล์มกับน้องสตางค์นะคะ สาวหน้ารถแห่ค่ะพี่น้องปิดตาม่วนปิดตาจวดค่ะ น่าจะ เปิดซิงเกิลแรกบนเวทีการแสดงของ หมอลำเพชรลำเพลินในวันที่ 8 นี้นะคะพี่น้องเนาะ ค่ะ ก็ได้ฟังไปแล้วทีเซอร์นะคะพี่น้องเนาะ ยายตุ้มก็ได้ฟังแล้วฟังหลายๆรอบ ยายตุ้มว่าเป็นตาจวดนะคะพี่น้องเป็นตาจวดเป็นตาจวดเนาะ สาวหน้ารถแห่ บ่แคสายตา ผู้ใด บ่คะหรือจังใด <laughs> เดี๋ยวก็บ่แคสาย บ่แค ไผเว้ากะสร้างแม่เนาะโอ้ยเนาะยายตุ้มนี่ก็ได้เนาะค่ะ สาวหน้ารถแห่ บ่แคไผเว้ากะสร้าง นุ่งสั้นจุวีจุวาง มายองบาง สร้างสีสันในงาน เป็นตาม่วนค่ะพี่น้องเนาะ เป็นตาม่วน ขนาดยายตุ้มอายุขนาดนี้แล้วก็มาฟังกันยังว่า เออ ติดหูเนาะ เพลงนี้เนาะ ติดหูพี่น้อง FC หมอลำเพชรลำเพลินเฮาเข้าไปฟังได้ยังคะพี่น้องเนาะ ไผยังบ่ได้ฟังก็ไปฟังทีเซอร์ในช่องหลักนะคะ ช่องหลักหมอลำเพชรลำเพลิน Official ค่ะพี่น้อง ยายตุ้มสิเอาลงท้ายคลิปนี้ให้ฟังนำเนาะ ตัวอย่างทีเซอร์นะคะพี่น้องเนาะ เสียงน้องฟิล์มใสกิ๊กเลยค่ะพี่น้อง เสียงใส เสียงแน่นนะคะพี่น้อง เพราะว่าน้องฟิล์มศิริรัตน์ ลูกสาวแม่ยายดอนนี่นะคะ เพิ่นอยู่รถแห่มาก่อนที่จะมาอยู่เพชรลำเพลินเนาะ ส่วนน้องสตังค์นี่เคยไปประกวดนะคะ เคยไปประกวดรายการอีหยังของที่อาจารย์สลา คุณวุฒิเป็นกรรมการนะคะพี่น้อง น้องก็เคยผ่านเวทีประกวดออกทีวี ประกวดเวทีใหญ่มาก่อนเนาะ แล้วช่วงนี้น้องก็เป็นตัวตึงของดาวลูกไก่ของหมอลำเพชรลำเพลินนะคะพี่น้อง เป็นตัวตึงเลยแหละค่ะนะคะ สไตล์น้องจะเป็นแบบเล่นกับผู้ชมหน้าฮ้านได้แบบสนุกสนานค่ะ แล้วก็น้องก็ไม่อาย น้องก็กล้าแสดงออกเนาะ น้องสตังค์เนาะ ส่วนน้องฟิล์มนี่ก็เสียงหนักแน่นค่ะพี่น้อง ร้องม่วน ยายตุ้มว่าเป็นตาดังอยู่นะคะ เพลงนี้เนาะ เอาช่วยกันเข้าไปชมนะคะพี่น้อง ทีเซอร์สาวหน้ารถแห่เนาะพี่น้องเนาะค่ะ แล้ววันที่ 8 นี้เราก็รอนะคะพี่น้อง รอชมซิงเกิลเต็มเพลงนะคะ แล้วก็รอชมบนเวทีการแสดงของหมอลำเพชรลำเพลินนะพี่น้องเนาะค่ะ เพราะว่าคิดว่าน่าจะเปิดซิงเกิลแรกบนเวทีด้วยนะคะ แล้วก็เปิดเต็มเพลงในวันที่ 8 เวลา 9 โมงเช้า 9 นาทีนะคะพี่น้องเนาะ สำหรับพ่อๆ แม่ๆ FC หมอลำเพชรลำเพลินก็คงจะมีมาลัยน้ำใจรับขวัญน้องฟิล์มกับน้องสตางค์เนาะค่ะเนาะ พี่น้องซ่อยกันเนาะ ไผมี 10 ก็ซ่อย 10 ไผมี 20 ก็ซ่อย 20 เนาะ 100 200 10 20 30 40 50 คะแนนค่ะ ซ่อยลูกๆ เฮาไปเป็นกำลังใจให้ลูกๆ ทั้งสองนะคะพี่น้อง แล้วก็ส่วนบ้านฮักต่างๆ บ้านฮักพระเอกเต้ บ้านฮักนางเอกฮาย บ้านฮัก นางเอกอุ้ม บ้านฮัก พ่อพญาต่อโชคอะไรแบบนี้ ถ้ามีบ้านฮักและพ่อพ่อแม่แม่กะซอยกันไปนะคะเนาะไผยังบ่มีบ้านฮักกะ หลายๆคนกะเสียงดีนะคะพี่น้องกะ ช่วยช่วยกันไปเนาะคนละ10ละ20 30 40 50คะแนนค่ะ เป็นกำลังใจให้ศิลปินในวงให้มีกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะค่ะ ช่วยๆกันเนาะไผมีหน่อยกะซอยหน่อยไผมีหลายกะซอยหลายค่ะพี่น้อง นะคะ คลิปนี้ยายตุ้มมาเชิญชวนพี่น้อง FC ไปฟังทีเซอร์ สาวหน้ารถแห่ค่ะพี่น้องม่วนบ่ม่วนสำใดมาฟังท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องนะคะ ค่ะ ก่อนจากกันก็ขอขอบคุณช่องหลักนะคะ หมอลำเพชรลำเพลิน Official นะคะพี่น้อง ที่ยายตุ้มเอา ตัวอย่างทีเซอร์ เพลงสาวหน้ารถแห่มาลงใน คลิปของยายตุ้มค่ะ แล้วก็อวยพรให้ FC ยายตุ้มทุกๆคนนะคะพี่น้องสุขภาพแข็งแรงนะคะ โชคดีตลอดปี 2567 คิดดีพูดดีทำดีค่ะพี่น้อง สิ่งดีๆจะตามมาในชีวิตนะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ จากกันด้วย ตัวอย่าง เพลงสาวหน้ารถแห่ค่ะพี่น้องนะคะ
สาวหน้ารถแห่ บอกแค่ไผเว้ากะสร้างนงสันจุวิตจุวาง มายองบางสร้างสีสันในงาน สาวแอวดาวดาวให้พวกผู้บ่าวเห็นแล้วเพิ่นอ่าน เป็นเป้าสายตาผู้บ่าวนานบุญบ้านรถแห่ แพ้แว ออกหน้าเขา